กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องราวของน้องดาวสาวสวย ที่ทิ้งบ้านนอกคอกนามาเสี่ยงโชคชะตาในกรุงเทพมหานคร น้องดาวเป็นคนที่มีหน้าตาสะสวย หุ่นห้างของเธอก็ดียิ่งกว่านางแบบซะอีก น้องดาวประกอบอาชีพทำกิจการเสริมสวย แรกๆกิจการก็ดีมาก สับเปลี่ยนหมุนเวียนมาใช้บริการของน้องดาว แต่มาช่วงหลังๆ หลังจากที่โควิดเริ่มจะส่างซา ก็ปรากฏว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ลูกค้าที่มาเคยใช้บริการอย่างเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็กลับซบเซาส่างซาอย่างเห็นได้ชัด แต่ที่จะมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆ ก็เห็นจะเป็นพนักงานร้านนวดแผนโบราณ ที่ร้านอยู่ตรงข้ามกับร้านเสริมสวยของน้องดาวนั่นเอง หนึ่งในนั้นก็คือป้าเยาสาวสวยรุ่นใหญ่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดในวัย 50 ปี ป้าเยาคนนี้สนิทสนมกับน้องดาวมากๆ มีอะไรก็จะมักพูดให้น้องดาวฟังเสมอ น้องดาวเองช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี แต่ทำไมร้านนวดของป้าเยาถึงมีลูกค้ามาใช้บริการอยู่อย่างเยอะแยะมากมายไม่ขาดสาย ด้วยความสงสัยนี้ น้องดาวจึงได้เปิดอกถามกับป้าเยา ป้า ฉันขอถามอะไรสักอย่างสิป้าเยา ว้ายตายแล้ว มาเรียกป้าได้ยังไงอ่ะ น้องดาว เรียกว่าพี่เยา เรียกพี่เยาคนสวยสิจ๊ะ จ้าพี่เยา ฉันถามอะไรสักอย่างสิ ทำไมไอ้ร้านนวดแผนโบราณที่อยู่ตรงข้ามฉันเนี่ย ร้านที่พี่เยาทำอยู่อ่ะ ทำไมถึงมีลูกค้าเยอะแยะมากมายสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาใช้บริการอย่างไม่ขาดสาย แถมมากันได้ทุกวี่ทุกวันอีกอ่ะ พี่เยาจ๊ะ พี่บอกฉันหน่อยสิว่ามีอะไรดีอ่ะ ทำไมลูกค้าถึงเยอะขนาดนี้ โอ้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เพียงแต่ว่าบรรดาลูกค้าทั้งหลายเหล่านั้นก็คงจะติดอกติดใจในบริการของบรรดาพี่ๆเขานี่แหละ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ นวดแค่เนี้ย แล้วทำไมส่วนใหญ่มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยอะพี่เยา ก็ผู้ชายมันขี้เมื่อย ผู้ชายส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการที่เนี่ย ก็เป็นประเภทพวกแบกแบกหำหามเส้นยึดเส้นจมอะ ก็ไอ้พวกเนี้ยแหละ เขาก็เลยมาใช้บริการ เหลานวดดีนวดถึงใจเขา เขาก็มาใช้บริการอยู่ล่ำไปนะจ๊ะน้องดาว น้องดาวถามทำไมอ่ะ ก็สงสัยนะสิจ๊ะพี่ ฉันทำงานเสริมสวยอยู่ตั้งเนิ่นนานหลายปีแล้วว่า แทนที่จะมีลูกค้าประจำบ้าง หลังจากที่มีโควิดผ่านไป สถานการณ์ก็เริ่มไม่ค่อยดี ลูกค้าที่เคยเดินกันขวักไขว่ภายในร้านเสริมสวยของฉัน ตอนเนี้ยก็โล่งโจ้งซะเหลือเกิน มีเพียงแค่บรรดาพนักงานร้านนวดที่พี่เยาอยู่นั่นแหละ ที่คอยมาอุดหนุนจุนเจือฉัน ถ้าเกิดว่าไม่ได้พวกพี่ๆมาคอยอุดหนุนฉัน ป่านเนี้ยฉันคงจะปิดร้าน ปิดกิจการ แล้วก็หนีไปอยู่ที่บ้านนอกบ้านเกิดของฉันแล้วละจ้ะพี่เยา โอ้ยน่าสงสารเหลือเกิน เอาอย่างนี้หรือเปล่าล่ะน้องดาว น้องดาวอ่ะก็ทำงานเสริมสวยไปด้วย ถ้าเกิดว่าเลิกงานเย็นๆแล้วอ่ะถ้าหากว่ายังมีเรี่ยวมีแรงเหลือ ก็ไปรับจ็อบบีบบีบนวดนวดอยู่ที่ร้านพี่สิ ตอนช่วงเย็นๆนะลูกค้าเยอะ บางวันน่ะหมอนวดก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ถ้าเกิดว่าดาวไปช่วยอ่ะ ดาวก็จะได้เป็นค่าแรง เป็นค่ากับข้าวมาจุนเจือตัวเองอีกหนึ่งช่องทางนะหนู ตาย พี่เยา เอาไว้ถ้าเกิดว่าฉันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ฉันจะปรึกษาพี่เยาดูอีกทีนะ แต่ว่าถึงฉันจะไปฉันก็นวดไม่เป็นน่ะทำยังไงดีพี่เยา เอาอย่างนี้ เดี๋ยวช่วงระหว่างที่น้องดาวอะอยากจะไปทำอ่ะ ตอนเย็นๆหลังเลิกงานถ้าเกิดพี่ว่างเราจะนั่งกินเบียร์กัน แล้วพี่ก็จะสอนก็แล้วกันนะ วิธีการนวดคลายเครียด บรรเทาอาการปวดเมื่อยล้าให้กับหนุ่มๆเขาอะนะ จ้ะพี่เยา ถ้าอย่างนั้นฉันขอบคุณพี่ล่วงหน้าก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าฉันพร้อมอ่ะ ฉันจะให้พี่สอนนะจ๊ะ จ้า ไม่ต้องห่วง สบายสบาย happy time จ้าน้องดาว และหลังจากนั้นเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่นานเท่านั้นเองครับท่านผู้ฟัง ปรากฏว่ากิจการร้านเสริมสวยของน้องดาวคนสวย ก็ตกต่ำย่ำแย่ลง ลูกค้าก็มีน้อยนิดเสียเหลือเกิน ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายที่เยอะแยะมากมายของน้องดาว เพราะว่าล่าสุดน้องดาวก็เพิ่งไปดาวน์รถเก๋งมา จึงทำให้เธอเกิดสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังนั่นเอง น้องดาวอดรนทนไม่ไหว ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง พอดีนึกได้ว่าพี่เยาคนสวย เคยทาบทามเอาไว้ว่าถ้าหากเลิกงานเมื่อไหร่ ก็ให้มาทำงานสมทบเป็นหมอนวดที่ร้านที่แกทำงานอยู่ ดังนั้นเย็นวันนั้นนั่นเอง น้องดาวคนสวยจึงได้ถือวิสาสะปรึกษาหารือเจ๊เยาคนสวยอีกครั้งหนึ่ง พี่เยาจ๊ะ ฉันน่ะสรุปใจได้แล้วละจ้ะพี่ ว่าไงดาว คือว่าฉันอยากจะลองเป็นหมอนวดดูอะไอ้ร้านเสริมสวยของฉันเนี่ย ฉันก็ว่าจะปิดดูสักระยะนะพี่ มันไม่ไหวแล้วว่าลูกค้าน้อยนิดเหลือเกิน รถฉันน่ะไฟแนนซ์มันก็จะมายึดแล้วนะจ๊ะพี่ โอ้ยน่าสงสารเหลือเกินดาว เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะสอนวิชานวดให้ แล้วหลังจากเลิกงานแล้วอ่ะพี่จะสอนดาว เอาให้ครบถ้วนกระบวนความเลยดาวไม่ต้องห่วงนะหนูนะ จ้ะพี่เยาขอบคุณพี่มากๆเลย แล้วแต่ว่าเท่าแก่ของพี่อ่ะเขาจะไม่ว่าเหรอจ๊ะถ้าเกิดว่าฉันจะไปนวดที่ร้านอีกสักคนหนึ่งอ่ะ ไม่เท่าแก่แกใจดีแกไม่ว่าหรอก ถ้าเกิดว่าดาวไปช่วยนวด มันก็ต้องมีค่าเวลาที่ดาวจะต้องจ่ายให้กับเท่าแก่เขาด้วย ก็ไม่เยอะแยะมากมายหรอกก็ชั่วโมงละ100ดาวลองดูก็แล้วกัน งานน่ะค่อนข้างจะสบาย บางทีเรานวดเราทำถูกอกถูกใจลูกค้าเขาเข้า เขาก็จะให้ทิปหนักนะ บางคนก็ให้500มั่ง บางคนก็ให้1,000 บาทมั่ง เห็นหรือเปล่าล่ะเนี่ยดาว ดาวเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย หน้าตาดีแต่งตัวดี แต่ทองหยองใส่ไม่มีสักเส้นเนี่ยพี่เห็นใส่เชือกล่มแล้วพี่เวทนาเหลือเกิน ดาวดูสิ ขนาดว่าหมดโควิดมาเศรษฐกิจไม่ดี แต่พี่เองอะทองหยองเต็มตัวเลย ทั้งสร้อยแหวนกำไลอะทองล้วนๆอะทอง 92.5 ด้วยนะ รู้หรือเปล่า ไม่ใช่ทองเคด้วย ใช่ ฉันก็เห็นอย่างนั้นนะจ๊ะพี่ ยังไงพี่ยาวก็ต้องสอนฉันนะจ๊ะ ได้ แต่ตอนนี้ยังเข้าร้านไม่ได้ เดี๋ยวพี่จะมาสอนที่ร้านเสริมสวยดาวก็แล้วกันนะ จ้ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะพี่เยา และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หลังจากที่พี่เยาคนสวยแกเลิกงานเป็นที่เรียบร้อย แกก็จะเจียดเวลาดื่มเบียร์ของแก มาสอนวิชานวดขั้นสุดยอดให้กับน้องดาว และหลังจากเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่นาน น้องดาวก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากพี่เยา ส่วนจะครบถ้วนกระบวนความหรือเปล่า ก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินครับท่านผู้ฟัง หลังจากนั้นน้องดาวก็เลิกกิจการเสริมสวยไปโดยปริยาย แล้วก็ไปนั่งเป็นหมอนวดคลายเมื่อย อยู่ที่ร้านร้านเดียวกับเจ๊เยานั่นเอง วันนั้นเวลาประมาณ5 โมงเย็นกว่าๆเห็นจะได้ น้องดาวเธอก็ได้เริ่มงาน ผู้ชายที่เริ่มงานน้องดาวคนแรกก็คือไอ้ดำ ไอ้ดำมีอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากพอสมควร วันนั้นน้องดาวก็บริการไอ้ดำเป็นอย่างดี เป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่ หนูนวดดีหรือเปล่า ก็ใช้ได้ ว่าแต่ว่าน้องนวดนานหรือยังแล้วเนี่ย ไม่นานจ้ะพี่ บอกตรงๆเลยว่าวันเนี้ย พี่ประเดิมฉันคนแรกเลยนะจ๊ะ มือแรกของฉันเลยจ้ะพี่ โอ้จริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ทำไมมือแรก รู้สึกว่าน้ำมือน้ำหนักมันจะดี เหมาะเหม็ง นวดกำลังสบายเลยแบบเนี้ย ดีจริงๆ พี่ไม่ได้แกล้งชมนะ จริงหรือเปล่าจ๊ะพี่ ว่าแต่ว่าพี่ชื่ออะไรอะ พี่ชื่อดำ พี่ทำอาชีพขับรถแท็กซี่ ปวดเมื่อยบ่อยเหลือเกินมานวดที่นี่วันเว้นวัน เสียค่านวดมากมายหลายบาทแล้วเนี่ย ก็ยังไม่หายสักที ไม่รู้ว่าหมอนวดที่เนี่ยเลี้ยงไข้พี่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าน้องอ่ะสามารถนวดให้พี่ คงคืนกำลัง อาการปวดเมื่อยล้าหายเป็นปิดทิ้งได้เมื่อไหร่ พี่จะสมนาคุณน้องอย่างดีเลยทีเดียว ว่าแต่ว่าน้องชื่ออะไรอ่ะ หนูชื่อดาวจ้ะพี่ดำ เอาเป็นว่าต่อไปเนี้ย พี่ก็มาเป็นแขกประจำของหนูเลยสิจ๊ะ ได้ได้ได้ นวดดีๆก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะมาอุดหนุนบ่อยๆ ก่อนจะมาพี่จะโทรล่วงหน้าก็แล้วกัน เอาเบอร์โทรหนูให้พี่ เดี๋ยวตอนที่พี่โทรมาพี่จะโทรบอกก่อน จะได้ไม่เสียมารยาทดีหรือเปล่าจ๊ะ จ้ะพี่ดำ ขอบคุณมากๆ ดีใจเหลือเกินน่ะ ในที่สุด ฉันก็มีว่าที่ลูกค้าประจำจนได้นะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ช่วยเหลือกัน วันนั้นน้องดาวได้นวดลูกค้าประมาณ 3-4 คนเห็นจะได้ ค่านวดก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ แต่ละคนนวดก็2 ชั่วโมงขึ้นไปทั้งนั้น น้องดาวถึงกับปวดง่ามมือมากๆเลยทีเดียว แต่ด้วยค่าแรงที่เยอะแยะมากมาย 2 ชั่วโมงก็ได้เงิน 500 บาท น้องดาวดีอกดีใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว พอนานเหลือเกินแล้วที่น้องดาวไม่ได้จับเงินก้อนแบบนี้ วันนี้น้องดาวได้เงินถึง 2,000 บาทเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างอะดาว เหนื่อยหรือเปล่า เมื่อยนิ้วใช่หรือเปล่าละงานวันแรกอะ จ้าพี่เยา เมื่อยง่ามมือมากเลยนะพี่ แต่ว่าได้เงิน 2,000 บาท ฉันดีใจเหลือเกินน่ะ ลูกค้าบางคนก็ให้ทิปฉัน100 200ด้วยนะจ๊ะพี่ เอาดีใจด้วยนะ ถ้าอย่างเงี้ย ดาวจะได้ลืมตาอ้าปากได้สักทีนะ จ้ะพี่เยา ฉันขอบคุณพี่มากๆเลยนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้พี่ ฉันก็คงจะมืดแปดด้าน หาหนทางออกของชีวิตไม่เจอแน่เลยพี่เยา ฉันเป็นหนี้บุญคุณพี่นะจ๊ะ จ้า ไม่เป็นไร ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เราเป็นคนบ้านนอกคอกนามาเสี่ยงโชคชะตาในกรุงเทพเหมือนกัน ใจจืดใจดำกันไม่ได้หรอกจ้า จ้ะพี่เยา ฉันขอบคุณพี่อีกครั้งนะ จ้า และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้องดาวคนสวย ก็สะบัดคราบช่างเสริมสวยออก หันมาทำงานเป็นหมอนวดอย่างเต็มอัตราศึก เธอไม่ได้มีความเอียงอายอะไรเลยเพราะดาวถือว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริตนั่นเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเงินทองที่ได้มา ดาวกลับรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆครับท่านผู้ฟัง แปลกตรงที่ไม่ว่าดาวจะทำงานยังไง ดาวก็ยังได้วันละ 1,000 ถึง 2,000 บาทเท่าเดิม ต่างจากป้าเยาแล้วก็รุ่นพี่หมอนวดคนอื่น พอดูแล้วแต่ละวันที่ได้จำนวน 3,000 ถึง 5,000 เลยทีเดียว ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหน แต่ละคนข้าวของเงินทองเยอะแยะมากมาย ก็เลยทำให้ดาวเกิดความสงสัย ทั้งที่ทุกคนใช้เวลานวดก็พอๆกัน แต่ทำไมรายได้ถึงได้แตกต่างกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ เธอจึงได้ปรึกษาหารือกับพี่เยาหมอนวดอาจารย์ของเธออีกครั้งหนึ่ง พี่เยาจะพี่เยาฉันอยากจะถามอะไรพี่อีกสักอย่างอ่ะ เรื่องอะไรเหรอจ๊ะดาว ก็เรื่องที่ว่าทำไมเวลาที่ฉันทำงานน่ะ ก็ทำงานก็ชั่วโมงพอๆกับพวกพี่ทุกคนน่ะ แต่ทำไมพวกพี่ถึงได้เงินเยอะกว่าฉันทุกคนเลยล่ะจ๊ะ เหตุผลเพราะว่าอะไรเหรอจ๊ะพี่ พี่มีอะไรที่พี่ยังไม่ได้สอนฉันหรือเปล่าอ่ะ โอ้ยเรื่องนั้นเองหรอกเหรอ แหมในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วนะเนี่ยน้องดาว ถึงเวลา อะไรเหรอจ๊ะพี่เยา ก็เวลาที่พี่จะต้องสอนท่าไม้ตายให้กับน้องดาวยังไงเล่า ท่าไม้ตายอะไรเหรอจ๊ะพี่ ก็ท่าไม้ตายก้นหีบ ที่บรรดาหมอนวดสายมืดสายเทาเขาร่ำเรียนกันมายังไงเล่า อะไรเหรอจ๊ะพี่ อย่าพูดเยินเยอะเลยจ้ะบอกฉันมาตรงๆเถอะ ก็วิชาเนี้ยเขาเรียกว่าตำแตง หรือพูดให้สุภาพก็คือการนวดกระใส แต่ภาษายุคใหม่เขาเรียกว่านวดกระปูว่า ฮะ มันคืออะไรเหรอจ๊ะพี่เยา มันก็คือเวลาที่หมอนวดอย่างเราอะใช้มือทำอะไรอย่างว่ากับอีพิกาจูของลูกค้ายังไงเล่า ไว้น่าเกลียดจังเลยพี่เยาพูดแบบนี้น่าเกลียดอ่ะฉันรับไม่ได้ ก็อยากจะรู้พี่ก็เลยพูดให้ฟัง แล้วว่าแต่ว่าผลตอบแทนน่ะมันเยอะแยะมากมายหรือเปล่าจ๊ะพี่ เยอะบางคนก็ให้ 2-3 พันเลยนะ ฮะจริงหรือเปล่าจ๊ะนี่พี่เยา จริงพี่จะโกหกทำไมเล่าพี่ตอบตรงๆเลย แล้วว่าแต่ว่าดาวอ่ะมีลูกค้าประจำมั่งหรือยังอ่ะ มีแล้วจ้ะพี่ หุย มีเป็น10-20 คนเลยละจ้า เอาถ้ามีลูกค้าเยอะขนาดนั้นก็ดีแล้ว ก็ลองทาบทามดูสิ ว่าลูกค้ามีความต้องการหรือเปล่า ฮะ แล้วฉันจะถามยังไงอะพี่ฉันอายเขาว่า ลองดูก่อนเผื่อมันอาจจะดีก็ได้นะดาว จ้ะถ้าอย่างนั้นฉันจะลองดูก็ได้ นั่นไง พอดีเลย เสี่ยขาวลูกค้าประจำของฉัน คนนี้กระเป๋าหนัก นวดแต่ละครั้งก็ให้ทิปทีละ200 300เดี๋ยวฉันจะลองเจรจา นวดกระปูกับเสี่ยขาวเขาดูก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ อ่ะลองดูลองดู หลังจากนั้นน้องดาวคนสวย ก็ได้พาเสี่ยขาวไปนวดอยู่ในห้อง VIP และในขณะที่น้องดาวกำลังนวดให้เสี่ยขาวอยู่ เธอก็ได้ตัดสินใจบอกคอร์สพิเศษกับเสี่ยขาว เสี่ยขาวคะ ว่าไงจ๊ะหนูดาว คือว่าพอดีว่าดาวอ่ะมีคอร์สพิเศษมาเสนอเสี่ยขาวอะค่ะ หืมคอร์สพิเศษอะไรอ่ะ ฉันมานวดกับดาวเนิ่นนานเป็นเดือนแล้ว ไม่เคยได้ยินเลยว่ามีคอร์สพิเศษ มันคืออะไรอ่ะ แหม มันไม่ใช่เรื่องทะลึ่งนะคะ เสี่ยขาว อะไรอ่ะ ก็แบบว่าไม่ใช่เรื่องลามกด้วยอ่ะ แหม ฉันตื่นเต้นเหลือเกินนะเนี่ยดาว อะไรอ่ะ บอกฉันมาตรงๆเลย คือว่า แหม ดาวจะต้องนวดกระใส นวดกระปูให้เสี่ยขาวนั่นแหละค่ะ นวดกระปู นวดตรงไหนอ่ะ แหมเสี่ยคะ ก็นวดตรงนั้นน่ะ นวดที่น้องชายของเสี่ยยังไงล่ะคะหรอจริงหรือเปล่าเนี่ยดาว เธอพูดจริงหรือเปล่า จริงค่ะเสี่ย แล้วว่าแต่ว่าเสี่ยอยากจะลองใช้บริการดูหรือเปล่า ได้ เอาเลยจัดการเลยทำให้ดี ถ้าดีจริงอ่ะ ฉันน่ะจะติปให้อย่างหนักเลย ถ้าอย่างนั้นดาวจะลองดูก็แล้วกันนะคะ ฮะ ลองดู ดาวยังไม่ได้เรียนนวดกระปูมาเหรอเนี่ย ไม่ค่ะ ยังไม่เคยเลย เพียงแต่ได้ยินจากพี่เยาเล่าให้ฟัง ก็เลยอยากจะทดลองดูเลย ยังไม่ได้เรียนเลยค่ะเสี่ย แล้วว่าแต่ว่าเสี่ยเคยผ่านกิจกรรมอย่างนี้มาบ้างหรือเปล่าคะ คอร์สแบบเนี้ย เสี่ยผ่านมาหรือยัง ก็ผ่านมามั่งอะทำไมอยากจะให้ฉันสอนเหรอ ค่ะเสี่ย ถ้าเป็นไปได้ เสี่ยก็สอนดาวได้เลยนะคะ เอาละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันสอนให้ก็แล้วกัน ฉันยิ่งเป็นคนขี้เกรงใจอยู่ด้วย ใครต้องการจะให้ฉันช่วยเหลือ ฉันก็จะลองช่วยโดยการสอนให้ดาวก็แล้วกัน ขอบคุณมากๆค่ะเสี่ย หลังจากนั้นน้องดาวคนสวยก็ค่อยๆเอื้อมมือของเธอ ไปจับที่ส่วนของน้องชายของเสี่ยขาว จับเล่นไปเล่นมาแป๊บเดียว เสี่ยขาวแกก็เกิดความระทึกใจขึ้นมาซะอย่างนั้น น้องชายของแกชูชันขึ้นมาผิดหูผิดตา และมันก็ยังชี้หน้าดาวอีกด้วย ดาวเห็นเข้าถึงกับตกอกตกใจ รีบใช้มือบรรเลงน้องชายของเสี่ยขาวเป็นการใหญ่ และสุดท้าย น้องชายของเสี่ยขาวก็ทนฤทธิ์มือของน้องดาวไม่ไหว และเสร็จสมอารมณ์หมายไปโดยปริยายครับท่านผู้ฟัง เป็นยังไงบ้างคะเสี่ย ดีหรือเปล่าคะ ดี ดีมาก แม้แต่ว่ามันดูแล้วมันยังไม่ชินมือเท่าไหร่เนาะ เอาเป็นว่าคราวหน้ามาแก้มืออีกครั้งก็แล้วกัน แต่คราวนี้ก็สุดยอดแล้ว ฉันเชื่อเหลือเกินนะว่าดาวพัฒนาฝีมือได้ไม่ยากหรอก อีกหน่อยจะต้องเป็นดาวที่นี่สมชื่อแน่นอน ฉันเอาใจช่วยดาวนะ ขอบคุณมากๆนะคะเสี่ย เอาละ แม่เหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวฉันใส่เสื้อผ้ากลับบ้านเลยดีกว่า วันนี้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน อ่ะ นี่ฉันให้เงินไว้ใช้ 5,000 บาท ถือว่าเป็นการเปิดซิงก็แล้วกัน <laughs> ค่ะเสี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าลูกค้าประจำของน้องดาวแทบจะทุกคน หลังจากที่นวดปกติเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็จะต้องจบคอร์สด้วยการนวดกระปูทุกรายไป ทีนี้น้องดาวก็เงินทองเยอะแยะมากมาย เพราะการนวดกระปูแต่ละครั้ง ลูกค้าจะต้องเสียเงินให้เธอ 1,000 ถึง 2,000 บาทเลยทีเดียว ช่วงหลังๆ น้องดาวก็ค่อนข้างจะอู้ฟู่เลยทีเดียว เงินทองเยอะแยะมากมาย แต่เธอก็ไม่ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย จนทำให้พี่เยาเกิดความสงสัย ว่าทำไมเงินทองของดาวก็เยอะแยะมากมาย แต่กลับประหยัดเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ดาวพี่ถามอะไรหน่อยสิ ทำไมจ๊ะพี่เยา ก็ทุกวันเนี้ย ดาวอ่ะเป็นดาวประจำของที่นี่เลย เงินทองดาวได้เดือนเป็นหมื่น ทำไมถึงยังใช้ชีวิตประหยัดอยู่แบบเดิมอ่ะ รถลาก็ยังเป็นคันเดิม เสื้อผ้าก็เป็นตัวเก่าๆ ไม่เจียดมาใช้มั่งละหนู โธ่พี่เยา ดาวมีเรื่องจะบอกจ้ะพี่ พ่อแม่ที่บ้านนอกลำบากเหลือเกิน ที่ดาวยอมมาทำงานแบบเนี้ยก็เพราะอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่นั่นแหละจ้ะพี่ เรื่องจริงๆมันก็เป็นแบบนี้ ส่วนเรื่องอยากจะใช้ชีวิตให้สะดวกสบายมันก็เป็นผลพลอยได้ พี่ ดาวทำแบบนี้ เพราะว่าดาวต้องหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะจ๊ะพี่เยา โอ้ยประเสริฐจริงๆแล้วดาวเอ้ย อาจจะเป็นเพราะว่า บุญที่ดาวเป็นคนกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อแม่นี่กะมังอ่ะ จึงทำให้ดาวอ่ะมีลูกค้าประจำเยอะแยะมากมายแซงหน้าทุกคนได้ สาธุสาธุ ยังไงก็ขอให้ความดีที่ดาวทำอ่ะส่งผลให้ดาวเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะดาวนะ จ้ะพี่เยา ฉันขอบคุณพี่มากๆเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้พี่ ฉันก็คงไม่มีช่องทางหาเงินได้เยอะแยะมากมาย เอาไว้ส่งเสียให้พ่อแม่อยู่ดีกินดีแบบนี้นะจ๊ะพี่ ไม่เป็นไร ช่วยกันได้เราก็ช่วยนะดาว จ้ะพี่ ฉันขอบคุณพี่อีกครั้งนะ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ชีวิตของน้องดาว อดีตช่างเสริมสวย สุดท้ายเธอก็มาประกอบอาชีพเป็นหมอนวด และยังมีช่องทางที่สร้างความร่ำรวยให้เธอได้มากกว่าเดิม โดยการนวดกระปูนั่นเอง แต่หลังจากนั้นเวลาผ่านไปอีก 5 ปี น้องดาวเธอก็เลิกอาชีพเป็นหมอนวด เพราะเธอได้เจอกับเสี่ยใหญ่ใจกว้างคนหนึ่ง เสี่ยคนนั้นมีชื่อว่านิวัฒน์เสี่ยหลงรักน้องดาวมาก ประกอบกับเสี่ยนิวัฒน์คนนี้ไม่มีลูกไม่มีเมีย ก็เลยตัดสินใจตกแต่งกับน้องดาว ให้ถูกต้องตามประเพณี และหลังจากนั้นพวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ